โจเอาเลยนะครับรับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับและในวันนี้คุณก็อยู่กับผมรายการรีวิวหนังกันเช่นเคยเลยนี่คุณจะรีบไปไหนของคุณครับนี่ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับและในคลิปนี้ผม palmmyz Everything is Dinosaur จะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับภาคต่อของแฟรนไชส์สุดโด่งดังอย่าง Jurassic Park กันครับซึ่งเรื่องนั้นก็มีชื่อว่า Jurassic World Camp Cretaceous นั่นเองคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นใครที่มีอะไรจะแลกเปลี่ยนกันก็สามารถมาเม้นไว้ใต้คลิปนี้เลยแล้วก็อีกอย่างคลิปนี้ช่วงท้ายๆเนี่ยจะมีการพูดถึงเนื้อหาของซีรีส์ด้วยใครที่ยังไม่อยากโดนสปอยซะก่อนก็สามารถกดปิดคลิปไปก่อนที่จะถึงช่วงนั้นละกันส่วนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูผมแนะนำว่าให้ไปดูมาก่อนได้เลยครับและถ้าหากทุกๆคนพร้อมที่จะไปดูคลิปกันแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียเวลามานั่งดมกาวอยู่ตรงนี้ครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า Jurassic World Camp Cretaceous หรือค่ายครีเทเชียสซีซั่นที่หนึ่งเรื่องราวเล่าถึงเกาะอิสลานูบราปีเดียวกันกับเหตุการณ์ในเรื่อง Jurassic World ภาคแรกเมื่อเด็กหนุ่มสาวทั้งหกคนต้องไปติดอยู่บนสวนสนุกพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปก็สามารถรับชมได้และที่ Netflix เลยนะครับ Jurassic World Camp Cretaceous ตัวของซีซั่นที่หนึ่งนั้นเข้าฉายในสตรีมมิ่ง Netflix เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ ซึ่งเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ของแฟรนไชส์จูราสสิกที่ได้ออกมานำเสนอมุมมองของอีกฟากหนึ่งที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์เดียวกันกับเรื่องราวของ Jurassic World ผ่านตัวละครเด็กทั้ง หก คน ดาเรียส บรุกลิน เกนจิ ยัสมินา เซมมี่ และเบน ซึ่งทั้ง หก คนนั้นได้เจอกับเรื่องราวสุดอันตรายและดราม่าต่างๆที่คอยสร้างสีสันให้คนดูอย่างเร้าๆตลอดเวลารวมถึงยังมีการใส่รายละเอียดและปริศนาสุดลึกลับเข้ามาในตัวซีรีส์ให้มีความน่าลุ้นพอๆกับตัวภาพยนตร์เลยนะครับตัวของซีซั่นที่หนึ่งนั้นประกอบไปด้วยกัน แปด ตอนและคะแนนจากคนดูที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเรื่องหนึ่งเลยนะครับด้วยความที่เรื่องนี้นั้นค่อนข้างไปในโทนสดใสซึ่งเหมาะกับเด็กๆและคนดูทั่วๆไปอาจจะไม่ได้มีความโหดแบบ dark ๆเหมือน Jurassic Park เวอร์ชันดั้งเดิมหรือว่า Jurassic World ที่มีคนตายเป็นว่าเล่นแต่ก็ยังมีสิ่งที่มาทดแทนในส่วนข้อด้อยนี้อยู่ก็คือตัวแอนิเมชัน ทรี ดี และโมเดลของ dinosaur นั้นมีความสวยมากราวกับว่าพวกมันมีชีวิตชีวาเหมือนกับถูกโคลนนิ่งขึ้นมาจริงๆเลยครับแต่ในส่วนของตัวละครมนุษย์ออกจะมาแนวเด็กๆหน่อยซึ่งก็อย่างว่านั่นแหละมันก็เป็นอีกเรื่องที่มีความเป็นหนังเด็กเหมือนกันครับและด้วยความที่มันนั้นต้องปูเรื่องราวตามความสัมพันธ์ของตัวละครไปจนถึงเหตุการณ์ต่างๆให้มันสอดคล้องกับ Jurassic World ภาคแรกทำให้การดำเนินเนื้อเรื่องนั้นค่อนข้างช้าและน่าเบื่อไปนิดหนึ่งครับแล้วก็ยังมีปริศนาหรือปมต่างๆคอยหยอดมาทีละเล็กทีละน้อยแต่ก็ไม่มากเหมือนกับในเวอร์ชันภาพยนตร์แต่ถึงจะพูดมาอย่างนั้นนะครับเรื่องนี้นั้นก็ยังเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดำเนินเนื้อเรื่องได้น่าติดตามพอๆกับเวอร์ชันภาพยนตร์ทั้งห้าภาคเลยนะครับในส่วนของข้อเสียนั้นผมก็ขอยกมาหนึ่งข้อเลยละกันนั่นก็คือพวกสัตว์ดึกดำบรรพ์นั่นนะครับมีความซ้ำๆเดิมๆและไม่แปลกใหม่เหมือนเท่า Jurassic Park สาม ที่มีการใส่ dinosaur ใหม่ๆลงมารวมไปจนถึงเรื่องนี้มีการนำ dinosaur ในดวงใจของใครหลายๆคนมาทำเป็นกระสอบทรายนั่นเอง ไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวมันเป็น spoil โดยที่การเล่าเรื่องราวในแต่ละตอนของ Jurassic World ค่ายครีเทเชียสนั้นมีความปะติดปะต่อกันไม่ได้จบในตอนแบบแอนิเมชันหลายๆเรื่องซึ่งก็จะมีรายชื่อตอนและเรื่องย่อในแต่ละตอนดังนี้เลยครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยอาจจะมีการ spoil บ้างนิดหน่อยนะครับก็กดออกไปตอนนี้ได้เลยตอนที่หนึ่ง camp cretaceous เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อเด็กหนุ่มที่มีชื่อว่าดาเรียสเป็นคนเดียวที่ชนะเกม Jurassic World ซึ่งรางวัลจากการเล่นเกมนั้นก็คือการได้ไปเข้าค่ายครีเทเชียสแบบพิเศษก่อนที่จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ค่ายนั้นก็ได้พบกับเพื่อนๆทั้งห้าคนเกนจิและเบนเด็กบ้านรวยพ่อเป็นเถ้าแก่บรุกลินเน็ตไอดอลผู้ติดตาม ยี่สิบเจ็ด ล้านคนที่อนาคตมืดมนเพราะมีคนกด unsub ยัสมินานักวิ่งอนาคตเดอะแฟลตที่ได้สปอนเซอร์เป็น Jurassic World เวรกรรมจริงๆแม่คุณเอ้ยแซมมี่หญิงสาวผู้ยังไม่เปิดเผยที่มารวมถึงผู้ดูแลค่ายทั้งสองคนโรซี่และเดฟซึ่งในตอนนี้เราก็จะได้พบกับ dinosaur ตัวแรกที่โผล่มาในค่ายนั่นก็คือเจ้าคอมซอกนาทัสที่หลุดมานั่นเองตอนที่สอง Secrets ในขณะที่ครอบครัวชาวค่ายของเรานั้นกำลังไปทัวร์ห้องแลบพันธุกรรมของดรวูเคนจิและดาเรียสที่ลงโทษให้เก็บเออของ dinosaur ก็ได้แอบหนีไปเล่นพิเรนจนแทบเอาตัวไม่รอดซึ่งในตอนนี้เราก็จะได้ทำความรู้จักกับตัวร้ายหลักของเรื่องซึ่งเป็นคาโนทอรัสตัวเต็มวัยมีชื่อว่าโทโร่นะครับมันนั่นเป็น dinosaur ที่ดุมากไม่สามารถอยู่ร่วมกับตัวอื่นๆได้จึงถูกจับแยกมาขังเดี่ยวนั่นเองส่วนที่แลบนั้นเบนได้พบรักกับ dinosaur แองกิโลซอรัสชื่อบัมบี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพบรักคืออะไรวะส่วนทางด้านของบรูคลินที่กำลังแอบถ่ายห้องทำงานของดรวูเพื่อไปลงโซเชียลก็ได้พบกับแฟ้มข้อมูลแปลกประหลาดก่อนที่จะพบว่าแซมมี่นั้นทำตัวลึกลับผิดปกติ The Cattle Drive ในขณะที่ครอบครัวแก๊งมหาปลัยกำลังเปิดทัวร์การต้อนสัตว์กันก็ดันโดนพายุขนาดใหญ่พัดเข้าใส่แบบกระทันหันความโกลาหลและความมวยต้วยรุงตุงนังขี้แตกก็ได้เกิดขึ้นหน้าบ้านนั้นเลยและจากการที่ผ่านความลำบากมาด้วยกันของเด็กๆก็ทำให้พวกเขานั้นมีความสามัคคีกันมากขึ้นนิดนึงนะในตอนท้ายบรุกลินได้สังเกตในกล้องของเธอว่าเธอนั้นบังเอิญแอบถ่ายติดแซมมี่ที่กำลังเก็บตัวอย่างของซิโนเซราทอปไปทำอะไรบางอย่าง Things Fall Apart แซมมี่ที่รู้ว่าบรุกลินถ่ายติดตัวเองเขาจึงแอบขโมยมือถือไปจนเกิดความวุ่นวายขึ้นในแก๊งมหาสนุกดาเรียสได้แอบไปนั่งรำลึกความหลังในตอนนี้ dinosaur น้อยหนึ่งตัวและเด็กอีกหนึ่งแก๊งต้องประจันหน้ากับวายร้ายสุดโหดนามว่าอินโดเมนัสเร็ก เด็กๆต่างสะบักสะบมกันหลังจากที่หนีอินโดเมนัสมาอย่างยาวนานแล้วก็ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์สุดเพี้ยนที่เปิดเผยความลับของดรวูว่าแทนที่เขาจะสร้าง dinosaur กลับสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมาและทุกคนก็ได้รู้ว่าแซมมี่นั้นขโมยมือถือของบรุกลินไปตอนที่หก Welcome to Jurassic World แซมมี่เล่าว่าเธอนั้นยอมมาเก็บตัวอย่างของสวนเพื่อส่งไปให้บริษัทคู่แข่งที่มีชื่อว่าแมนตาคอปแลกกับเงินที่ช่วยพ่อกับแม่ของเธอจนตอนนี้ครอบครัวชาวค่ายนั้นแตกระแหงไปคนละทิศคนละทางแต่ก็กลับมาบันเทิงอีกครั้งเมื่ออินโดเมนัสทำเครื่องบินของมัสรานีเจ้าของสวนสนุกจนตกลงไปใส่กรงเทอโรซอร์แล้วก็ทำให้กิ้งก่าดึกดำบรรพ์นั้นหลุดออกมาสร้างความปั่นป่วนในสวนพวกเขาจึงต้องหนีไปหลบในเส้นทางใต้ดินแต่ก็ไม่รู้ว่ามันนั้นคือทางที่เชื่อมต่อไปยังสวนของโมซาซอรัส Last Day of Camp พวกเด็กๆหนีจากโมซาซอรัสมาได้แต่ยัสมินานั้นพลาดท่าจนทำขาตัวเองเดี้ยงเดฟและโรซี่หาวิธีติดต่อเด็กๆมาได้เด็กๆเริ่มท้อใจเพราะเรืออพยพนั้นกำลังจะไป ก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นรถไฟไปหาเรือ ยังไม่ทันได้ขึ้นโดนโทโร่ไล่เกือบพลัด แต่ก็ยังสะบัดหนีมันออกมาได้ เบนนั้นช่วยเพื่อนพ้องจากความตายแอบชิบหายมึงอย่าปล่อยกูเนี่ยเพื่อนเวนโอ้มาเป็นก้อนเลยจัดเอ้ย ตอนสุดท้าย End of the line หลังจากพลัดตกมาจากรางรถไฟกันแบบมั่วตัวรุงตุงนัง พวกเขาก็คิดว่าเบนนั้นตายไปแล้ว อ้าวต้นต้นลืมบัมบี้เลย บัมบี้เองก็หายตัวไปเช่นกันระหว่างตกลงมา ดาเรสได้บอกให้ชาวแก๊งชาวค่ายเดินทางไปยังเรือกันต่อผ่านทางเชื่อมใต้ดิน แต่ก็เหมือนว่าจะเป็นความคิดที่บันเทิงมากๆตามมาถึงนี่เลยเหรอวะ แต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้พบว่าเรือนั้นไปซะแล้ว พวกเด็กๆก็ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากยืนมองกันตาเปริบๆ เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงลืมเด็ก จบค่ายครีเทเชียสซีซั่นที่หนึ่งเจอกันใหม่ซีซั่นสองครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม palmmyz ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน See you together.